คบเสี่ยกินสเต็ก คบเด็กกินมาม่า คบป๋า ป๋าพามา จดก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยในตำนาน ก๋วยเตี๋ยวเกษมเจียงใหม่ครับ ปะท้อ ผ่อเต๊อะ ก๋วยเตี๋ยวบ่ต้อง บรรยากาศต้องตาต้องใจ โอ้ เลิงเจอะเลอะ ทั้งไทยและเทศ ก๋วยเตี๋ยวอย่างเลิงเจอะเลอะ จะโป๊ะจะฟะ โอ้ คนเล็กๆ ขายาวๆพระเอกของงานคือเนื้อเปื่อยในตำนาน
และที่สำคัญ มีหม้อกระทะทองแดงเนี่ย
และลุงเกษม ดูแล้วเกษมสำราญในการเอนจอย ผมมาต้องบอกก่อนนะครับว่าเกี๊ยวทอดนี้เปิ้นไม่ได้แบบทอดเต็มสตรีมด้วย เพราะว่าผมมาก่อน 11 โมง ทางร้านไม่ได้ขายเส้นใหญ่และเส้นบะหมี่มาม่าไม่มี ขายแต่เส้นเล็กกับหมี่ขาวเท่านั้น พิเศษเส้นนี่ก็บ่มีเนอะ เพราะเปิ้นหื้อเส้นมาตรฐานเดียวกัน เสี่ยวเอ้อ ตั้งโต๊ะ ผมไปกับตากล้องสองคนนะครับ ก็สั่งเฉพาะสองอย่าง เดี๋ยวกินบ่หมด แต่งหน้าทาปาก ชามแรกผมสั่งเส้นเล็กแห้งเนื้อเปื่อยล้วน ถามว่าเป็นอย่างไรถึงสั่งเส้นเล็กแห้งเนื้อเปื่อยก่อน แต่เนี่ย ถ้าสั่งเป็นเส้นเล็กน้ำเนี่ย มันจะดูดแล้วก็อืดครับ จุดเด่นของเล็กแห้งก็คือการคลุกแบบสูตรโบราณมาตรฐานเมื่อเกือบ 50 ปีที่แล้ว อย่างใดอย่างนั้นครับ บรรจุกระสุน เมนูที่ 2 นี่เป็นหมี่ขาวเนอะ หมี่ขาวนี่ผมสั่งนะครับ เพราะว่ามันบ่อืด นี่คลุกเคล้าเต็มคาราเบล ส่วนหมี่ขาวนี่ก็เต็มตี้ครับ ผมว่ามันหวานแล้วนะ ผมใส่เฉพาะพริกป่นน้อยเดียวแล้วก็เอาละครับ ถึงเวลาเทส Everybody จด ผมเอาตะเกียบจิ้มจิ้มผ่อนะ คุณผู้ชมครับ มันยุ่ยขนาดนี้เลยอ่ะ โอ้ เล็กแห้งนะ เนื้อเปื่อยในตำนานแต๊นะครับเนี่ยนะ โอ้ เปื่อยแต๊เปื่อยว่าครับ ยุ่ยบุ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 ยอี้เลยครับ โอ้โห นะ กระซวกครับ กระซวกแล้วก็เยิ้มๆ ยาวๆ ยั่วๆ เยิ้มๆ แล้วก็หางวบ งวบ งวบ เรามันคนกันเองไม่ต้องเกรงใจใคร งวบ งวบ พูดแบบลูกทุ่งกันเองครับ งวบ และเมนูน้ำ หมี่ขาว ลูกชิ้นเนื้อเปื่อย อู้ถึงนี่กัดแต๊กัดว่าครับ ใครที่สั่งเบิ้ลได้นี่ผมว่าต้องมีพลังการกินระดับจัมโบ้เอครับ ตืดๆ ถูกใจ ลูกชิ้นก็ทำเองครับ
ลูกชิ้นนี่
แป้ง โอ้โห มีเลยครับ เน้นๆ หนุบๆ ตุบๆ
น้ำซุป
ยั่วๆ ถูกใจ ส่วนเกี๊ยวทอดเนี่ย ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าผมเคยมาเวลา primary time หรือว่าช่วง prime time เวลาของเปิ้ลน่ะคือประมาณเที่ยงถึงบ่ายโมงครึ่ง ต้องบอกว่าเป็นช่วงของความอดทนเนาะ เพราะเปิ้นจะออกออเดอร์ชามต่อชาม เวลาคนเยอะต้องใจเย็น ก็จะใช้เกี่ยวกับเรื่องของเมนูเกี๊ยวทอดเนี่ย เปิ้นว่ากินฆ่าเวลาแก้หิวไปก่อน เมนูแก้เก้อสำหรับเกี๊ยว แต่ว่ากินแล้วมันลำแต๊ครับ ผมเคยเรียงถึงสามจั๊นเลย
กินเรียงแลบเป็นคอนโดเลยครับสำหรับ
เอามาแล้วครับ รีแคปรสชาติ รสชาติก๋วยเตี๋ยวเกษมอยู่ที่ 5 5 เขียง และสรุปการจัดการกับการออกออเดอร์อาหาร ผมหื้ออยู่ตี้ 4 เขียง ผมต้องบอกทำความเข้าใจก่อน บางคนอาจจะใจร้อนมากินร้านนี้บ่ได้นะครับ เพราะว่าสองเฒ่าตึงคุณลุงคุณป้าเปิ้นออกออเดอร์ชามต่อชามต่อชาม ฉะนั้นผิดพลาดอะไรขออภัยกันด้วยสำหรับร้านก๋วยเตี๋ยวเกษม ส่วนเวลาเปิดปิด เปิดตั้งแต่ตอน 7 โมงครึ่ง ปิดเวลาบ่าย 4 โมงเย็น สรุปราคาก๋วยเตี๋ยวชามละ 70 ห่อปิ๊กบ้านแหมสองห่อ 7 1 7 7 2 14 7 3 21 7 4 28 28 ผมกับตากล้องเกี๊ยวคนละชาม รวมกันเป็นสองชาม ชามละ 20 รวมทั้งหมดเป็น 320 บาท ผมให้คะแนนอยู่ที่ 5 เต็ม 5 เขียง สรุปราคาทั้งหมดอยู่ที่ 14 ส่วน 15 เขียง มาเต๊อะ มันตึงลำ ก๋วยเตี๋ยวในตำนาน ก๋วยเตี๋ยวเกษม จางม้อย ลุงเกษม อายุ วัณโณ สุขัง พลัง